ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรามีพระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทร ซึ่งองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อตะกั่วอวนค่ะ ของหลวงพ่อเกตุ วัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ พระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทรรุ่นแรกของหลวงพ่อเกตุวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์องค์นี้ค่ะ ที่แจ้งให้ทราบนะคะว่าเป็นเนื้อตะกั่วอวน ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ มีประสบการณ์มากมายในพื้นที่ ชาวประมงศรัทธาและนิยมแขวนกันมากค่ะ พระเวทวิทยาคมของหลวงพ่อเกตุนะคะ ท่านได้รับการประสิทธิ์ประสาทมาจากหลวงปู่เปี่ยม พระอาจารย์ผู้แก่กล้าด้านบารมีค่ะ ทั้งสูตรลบผงเมตตามหานิยม และวิชาแคล้วคลาดคงกระพัน โดยเฉพาะพระเวทวิชาหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ตำรับของสำนักวัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นั่นก็คือการลงอักขระยันต์ลูกตะกั่วอวนจ้าวสมุทร อันเป็นพิธีกรรมและขั้นตอนที่ยุ่งยากสลับซับซ้อน วิชาการสร้างลูกตะกั่วอวนจ้าวสมุทรนี้นะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดวิชาของสำนักวัดเขาหลักโดยเฉพาะ และดังที่กล่าวมาค่ะว่า ผู้ที่สืบทอดวิทยาคมอันสำคัญนี้ มีเพียงท่านเดียวก็คือหลวงพ่อเกตุ และสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะ ก็สร้างจากเนื้อตะกั่วอวนค่ะ มีการต่อโค้ดด้านข้างขององค์พระค่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าพระหล่อไม่เต็มหรือเปล่า แต่พอส่องไปส่องมาค่ะ ก็เลยถึงบางอ้อว่าเป็นโค้ดนี่เอง การสร้างลูกตะกั่วอวนจ้าวสมุทรถือว่ายากมากๆเลยค่ะ ใครที่เคยเอ่ยปากขอเท่านั้น ท่านจึงจะทำให้ แต่ก็ใช่ว่าจะได้ในทันทีนะคะ ต้องย้อนกลับมาเอาภายหลังค่ะ เนื่องจากมีกรรมวิธีแล้วก็ขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากมากทีเดียวเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือต้องไปหาอวนทะเลลึกที่เรียกว่าอวนฉลามแหก อวนฉลามแหกนะคะก็คืออวนที่ฉลามทำลายแล้วก็แหวกหนีไปได้ ในสมัยที่หลวงปู่เปี่ยมท่านยังมีชีวิตอยู่ มักจะบอกเสมอว่าถ้าหากอยากได้อวนฉลามแหก ต้องไปเอาแถวหลังเขาตาเหลือกในอ่าวมะนาว เพราะที่นั่นเป็นดงฉลามร้าย และอวนที่ได้จากที่นั่นมีอาถรรพ์มาก พอได้ลูกตะกั่วอวนมาแล้วนะคะ จะต้องทำการจานลงอักขระยันต์ในท้องสมุทร โดยที่มีฤกษ์ยามในการลงอักขระยันต์ด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละครั้งนะคะ หลวงพ่อเกตุท่านได้ทำลูกตะกั่วอวนจ้าวสมุทรไว้จำนวนหนึ่งค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง เก็บไว้ในกุฏิของท่านค่ะ สาเหตุก็คือเพื่อนำมาเป็นชนวนในการจัดสร้างพระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทรองค์นี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อตะกั่วอวนของเก่าล้วนๆของหลวงพ่อเกตุเลยค่ะ พระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทรองค์นี้นะคะ เป็นการสร้างปลุกเสกด้วยพระเวทอาคมขลังตามพิธีกรรมต้นตำรับทุกอย่าง คือนำไปปลุกเสกในเรือกลางทะเลค่ะ มวลสารที่สร้างส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นของเก่าของหลวงปู่เปี่ยม ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเกตุค่ะ และพระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทรองค์นี้นะคะ ปลุกเสกเป็นเวลาถึง ห้าไตรมาส หลวงพ่อเกตุนับได้ว่าเป็นศิษย์เอกสายตรงของหลวงปู่เปี่ยมวัดเกาะหลักค่ะ ท่านเป็นหนึ่งในพระเกจิสมัยสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทหารไทยที่ออกรบในสมัยนั้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกมีการปะทะกับทหารไทยอย่างดุเดือด ทหารไทยสมัยนั้นที่มีของดีจากหลวงปู่เปี่ยมวัดเกาะหลัก ได้รับฉายาว่าทหารผี เพราะญี่ปุ่นทั้งยิงทั้งฟันไม่เข้า เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาแต่อดีต หลวงปู่เปี่ยมท่านเลื่องชื่อด้านวิชาอาคมและด้านโหราศาสตร์ ยากที่ใครจะเทียบค่ะ แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสระเกศ ผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านโหราศาสตร์ ก็ยังขอมาเรียนวิชาด้านโหราศาสตร์บางอย่างจากหลวงปู่เปี่ยมค่ะ หลวงพ่อเกตุได้จำพรรษาอยู่ที่วัดวังยาวในระยะหนึ่ง ต่อมาท่านก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดเกาะหลัก เพื่อเรียนวิชากับหลวงปู่เปี่ยมค่ะ ต่อมาหลวงพ่อเกตุท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะหลัก และเป็นเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลวงพ่อเกตุท่านยังเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งของหลวงพ่อหยิดวัดหนองจอก เป็นพระอุปัชฌาย์ในตอนที่หลวงพ่อหยิดท่านมาบวชครั้งที่สอง ปัจจุบันหลวงพ่อเกตุท่านได้มรณภาพแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และถือว่าเป็นพระเถราจารย์อีกรูปหนึ่งค่ะ ที่ร่างกายไม่เน่าเปื่อยหลังจากที่มรณภาพแล้ว และพระปิดตาองค์นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมในหมู่นักนิยมพระเครื่อง และในหมู่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนทั่วไป เพราะว่ามีประสบการณ์ทางด้านเมตตา แคล้วคลาด และคงกระพันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระปิดตามหาอุดจ้าวสมุทร เนื้อตะกั่วอวน หลวงพ่อเกตุ วัดเกาะหลัก ที่มากด้วยประสบการณ์ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ